นี้ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี การสำรวมใจ เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องกระทำ เมื่อไม่สำรวมใจแล้ว มารมันก็ได้ช่อง มารคือกิเลสนั่นนะมันได้ช่อง เข้าครอบงำจิตใจได้ ถ้าเรา สำรวมใจอยู่เสมอไป มารคือกิเลสมันก็ไม่ได้ช่อง มารนั้นมีอยู่ถึง5ประการ ที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ ขันธมารหนึ่ง กิเลสมารหนึ่ง เทวบุตรมารหนึ่ง แล้วก็มัจจุมารหนึ่ง ขันธมารนั้น ได้แก่ขันธ์ห้านี้เองเนี่ย ที่ว่ามันเป็นมารนั่นเพราะไม่รู้เท่ามัน มันจึงทำจิตให้หวั่นไหว เดือดร้อน เพราะว่า ขันธ์ทั้งห้านี้มันไม่เที่ยง เต็มไปด้วยภัยพิบัติอันตราย คอยรบกวนเบียดเบียนอยู่เสมอ จิตที่อาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี้ เมื่อไม่รู้เท่ามันก็เดือดร้อนวุ่นวายไป เหตุนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธมาร มันคอยรบกวนจิตใจอยู่เสมอนี่นะ กิเลสมาร มารคือกิเลส ได้แก่ราคะโทสะโมหะ อันนี้มันก็เป็นมารอย่างร้ายกาจมาก มันรบกวนจิตใจของคนเราอยู่ ทุกวี่ทุกวัน แท้ที่จริงก็เพราะว่าจิตนี่แหละ ยังละกิเลสเหล่านี้ไม่หมด เมื่อมันมีเชื้ออยู่ เผลอๆมันก็ โผล่หน้าขึ้นมา เมื่อมันโผล่ขึ้นมาแล้วจิต ไม่รู้เท่าก็หลงไปตามอำนาจของมัน ถ้ามันหลงไปตาม อำนาจแห่งราคะมันก็ กำหนัดยินดี ไปในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลก จนเป็นเหตุให้ ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ ก็มีถ้าเป็นภิกษุสามเณรนะ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ก็ทำให้ล่วงศีลข้อที่3เป็นอย่างนั้น โทสะเมื่อมันเกิดขึ้นในใจแล้ว หากไม่รู้แจ้งมันไม่รู้เท่ามัน ไม่กำหนดละมัน มันก็ย่อมบันดาลให้ เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ เมื่อเบียดเบียนบุคคลอื่นก็เท่ากับเบียดเบียนตน เพราะว่ากรรมที่ตนทำลงไปนั้นมันไม่หนีไปจากตน มันติดตามตนไปเสมอ เมื่อได้โอกาสเวลาใดมันก็ให้ผลเวลานั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า กรรมพันธุ กรรมนี่เหมือนกับเผ่าพันธุ์พี่น้องติดตามไปติดตามมา อยู่อย่างนั้นไม่ลดละ ต่อเมื่อมันให้ผล เมื่อใด นั่นแหละ เมื่อมันให้ผลหมดแล้วมันจึงค่อยดับไป ถ้ามันยังไม่ให้ผล เมื่อใดมันก็ยังไม่ดับ มันก็ติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้น เมื่อมันได้โอกาสมันก็ให้ผล หมายความว่าเมื่อ กรรมอื่นมันให้ผลอยู่ มันก็ยังให้ผลไม่ได้ เมื่อกรรมนั้นสงบระงับหรือหมดอายุลงไป กรรมที่ทำใหม่นี้จึงให้ผลได้ ต้องให้เข้าใจ ถ้าบุคคลไม่เข้าใจอย่างนี้แล้ว ตนทำผิดลงไปแล้วก็ไม่เห็นมีพิษมีภัยอะไร ก็เห็นเฉยๆอยู่ เลยเข้าใจเอาว่าการทำผิดวินัย นั่นจะไม่มีโทษตามสนอง เหตุฉะนั้นมันจึงยินดี พอใจ ทำกรรมอันชั่ว ใส่ตัวเอง คนบางคนนะมันเห็นผิดไป อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปเห็นผิด เพราะว่ากรรมชั่วที่ตัวทำนั่นนะ มันมีกรรมอื่นให้ผลในชีวิตอยู่ เพราะเหตุนั้นมันจึง ยังให้ผลไม่ได้ก่อน เหมือนอย่างเก้าอี้ตัวเดียวอย่างนี้นะ ถ้านายกไปนั่งเขาแล้วนายขอก็นั่งไม่ได้ เมื่อนายกย้ายออกไปแล้ว นายขอจึงเข้าไปนั่งแทนได้ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นนะจิตดวงนี้นะ เมื่อกรรมชั่วมันให้ผลอยู่ เช่นนี้กรรมดีถึงมีอยู่มันก็ให้ผลไม่ได้ เมื่อกรรมชั่วนี้หมดไป กรรมดีจึงให้ผลต่อได้ก็ฉันนั่นแหละ นี่ต้องเข้าใจเรื่อง ประเภทของกรรมกิเลสให้แจ่มแจ้ง ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้นะจึงได้ เกิดความสะดุ้งหวาดกลัวต่อกรรมอันชั่ว ที่ตนลุ่มหลงกระทำลงไป แล้วมันจะตามให้ผล ที่มันให้ผลในปัจจุบันก็มีให้ผลเบื้องหน้าก็มี ที่มันให้ผลในปัจจุบันเราก็เห็นได้อยู่แล้ว ถ้าปล่อยให้ราคะโทสะครอบงำจิตใจ ใจก็เดือดร้อน กระวนกระวาย ประพฤติไปในทางที่ไม่เป็นศีลไม่เป็นธรรม นี่ที่ผลที่มันปรากฏในปัจจุบัน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ที่ผลที่มันจะไปปรากฏในเบื้องหน้า ท่านกล่าวว่าบาปหนักนี่มันก็ลงไปนรกแหละ เป็นอย่างนั้น ถ้าบาปเบามันก็เป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปอย่างนั้นแหละ อันนี้ท่านจึงเรียกว่ากิเลสมาร เพราะเมื่อผู้ใดสร้างมันขึ้นมาแล้ว แทนที่มันจะนำความสุขมาให้ไม่มี มีแต่นำความทุกข์มาให้อย่างเดียว มัจจุมาร มารคือความตาย ความตายนี่ก็นับว่าเป็นมารอันหนึ่ง เพราะสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นกิเลสตัณหานี่ มันย่อมสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเหมือนกันหมดเลย ใครจะไม่กลัวตายไม่มีในโลกอันนี้ ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังกลัวตาย มันเป็นอย่างนั้น คนธรรมดาสามัญนี่ก็กลัวตาย ดังนั้นแหละจึงว่า ความตายเนี่ยเป็นภัยที่น่ากลัว สำหรับคนธรรมดาสามัญ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นมารอันหนึ่ง มันทำลายความสงบสุข ของจิตใจ มันเป็นอย่างนั้น เทวบุตรมาร มารคือ สัญญา อดีตสัญญาอนาคต ความคิด สร้างวิมานบนอากาศ เมื่อเราทำบุญกุศลอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ตายแล้วจะไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้า อะไรทำนองนี้นะ นี่มันก็เป็นมารชนิดหนึ่งสำหรับ หน่วงเหนี่ยวจิตใจให้คล้องอยู่ในโลกนี้ ให้หลุดจากโลกนี้ไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นพวกมารนี่นะ ให้พึงเข้าใจ อภิสังขารมาร มารคือกรรมดีกรรมชั่ว กรรมไม่ดีไม่ชั่ว อันนี้ก็เป็นมาร ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นมาร เพราะว่า เมื่อบุคคลไม่รู้เท่าแล้ว มันก็ยอมติดยอมคล้องอยู่ในโลกดังกล่าวมานั่นแหละ เช่น ปุญญาภิสังขาร สังขารที่เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อบุคคล ไปยึดถือเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง มันก็พาให้ท่องเที่ยว เกิดแก่เจ็บตายไปในโลกสงสารอันนี้ แต่ว่ามันไปทางดีเท่านั้นเองแหละ แต่มันทั้งเกิดแก่เจ็บตายอยู่ ไม่หยุดยั้ง ถ้าไม่ละไม่วางเสียเมื่อใดนะ ส่วนอภิสัง อาปุญญาภิสังขาร สังขารที่เป็นบาปกรรมนั่น มาปรุงแต่งจิตใจนี่ ให้ใจพอใจไปในทางการทำความชั่ว นี่มันเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่ามาร เพราะมันสามารถหลอกจิตใจ ให้หลงไปกระทำความชั่วได้ เช่นความโลภความโกรธความหลงหมดนี้นะ เมื่อเชื้อมันมีอยู่ ในใจ เวลามีเหตุภายนอก กระทบเข้ามานี่ มันจะเกิดขึ้น ในใจได้ มันจะมีกำลังแก่กล้าขึ้นไป คือทำให้ความอยากความทะเยอทะยาน อยากได้ วัตถุกรรมและกิเลสกรรมนั้น มีกำลังแรงกล้าขึ้นโดยลำดับ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงจัดว่า เป็นมารนั่นเองแหละ เป็นมาร กิเลสต่างๆนี่นะ ดังนั้นเราทุกคน ให้พึ่งพากัน พิจารณาให้รู้ให้เห็น ลักษณะอาการของกิเลสต่างๆที่มันเป็นมารอยู่ในหัวใจ เมื่อพิจารณาแล้วเราต้องกำจัดมันออกไป ความตายหมดนี้นะ ต้องพิจารณา ลงไปจนมันหายกลัว จนมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาว่า ไม่มีเราตายเขาตาย มันมีแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันแปรปรวน แตกดับไปเฉยๆ เมื่อมันหมดเหตุหมดปัจจัยไปแล้ว มันก็แตกดับไปธาตุสี่ขันธ์ห้านี่นะ เราจะไปหาคนหาสัตว์อะไรในขันธ์ห้านั้นไม่มี เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นเห็นแจ้ง อย่างนี้แล้วมันก็ไม่กลัวไม่สะดุ้ง ต่อภัยต่างๆหรือความตาย ที่จะมาถึง มันก็ไม่กลัว นั่น ไอ้วิธีเอาชนะมารเหล่านี้นะ <coughs> เทโวตมารนั้นท่านหมายเอา สัญญาที่เป็นอดีตอนาคตดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะไปมุ่งหวังไป เราทำบุญกุศลทำความดีอะไร เพื่อชำระล้างกิเลสในหัวใจนี่ ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปต่างหาก ไม่ใช่ทำบุญเพื่อหวังให้ไปเกิด เป็นเทวบุตรเทวดา อันนั้นมันเป็นกิเลสเป็นอุปาทาน เครื่องข้องอยู่ในโลก การที่เราน้อมเอาบุญเอากุศลเอาความดี ที่ตนทำมานั่นน่ะเข้ามาสู่จิตใจนี้ บุญกุศลนี่มันก็จะมาขับไล่กิเลสออกจากใจ เหมือนอย่างยามันขับไล่โรคภายในร่างกาย ให้หายออกไปฉะนั้นแหละ ถ้าหากว่ายามันเหมาะกับโรค หมอได้พิจารณาและแน่แล้วอย่างนี้นะ วางยาลงไป คนไข้รับประทานยาเข้าไปยานั้น มันก็ไปทำหน้าที่ขับไล่โรคภัย ไข้เจ็บนั้นออกไปจากร่างกาย ฉันใดกิเลสตัณหา อยู่ภายในจิตใจของคนเรานี้ ก็เหมือนโรคของจิตใจนั้นเองนะ ทีนี้เมื่อเรา บำเพ็ญบุญกุศลทำความดีต่างๆ ให้เกิดมีขึ้นในใจของตน เราไม่ได้น้อมเอาความดีนี่ ไปในทางอื่น เราน้อมเอาความดีคือบุญกุศลเข้าไปเพื่อ ขับไล่กิเลสตัณหาออกไปจากจิตใจ เช่นนี้กิเลสนั้นมันก็บุญกุศลนั้นมันก็ทำหน้าที่ ขับไล่กิเลสตัณหานั้นออกไป จากจิตใจให้เบาบางไป ก็ฉันนั้นแหละ ให้เข้าใจ เมื่อผู้ใด ทำกุศลความดีอะไร มุ่งหวังให้กุศลคุณงามความดีนั้นกำจัดกิเลส ออกจากจิตใจนี้ให้หมดไปสิ้นไป นี้ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความเห็นถูกเห็นชอบ เป็นผู้ ทำบุญกุศลแล้วอาศัยบุญกุศลไปในทาง ที่ถูกที่ชอบมันก็ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าไปผู้ใดมุ่งหวังว่าให้ได้ เกิดในภพน้อยภพใหญ่ ให้ร่ำรวยให้เป็นมหาเศรษฐี อะไรไปทำนองนั้นน่ะ นั่นไม่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ เป็นทางไปสู่ทุกข์ นำให้เกิดแก่เจ็บตาย ไม่รู้จักจบจักสิ้นให้เข้าใจ อันนี้แหละเรียกว่ามาร ให้พึงพากันพิจารณาดู มารของชีวิต อภิสังขารมาร ได้แก่กรรมดีกรรมชั่วนั่นนะ เมื่อเวลาบุคคลกระทำกรรมชั่วแล้วหากก็มันได้โอกาส หมายความว่าทำกรรมชั่วมาแต่อดีตหนหลัง เมื่อมันได้โอกาสให้ผลเวลาใด มันก็เข้าสู่ร่างกายจิตใจนี้ ทำให้ร่างกายเกิดความวิบัติขึ้นโดยประการต่างๆ มันเป็นอย่างนั้น ทำให้ได้เสวยทุกขเวทนา โดยประการต่างๆ ถ้าหากว่าบุญอำนวยผลให้ ท่านเรียกว่าปุญญาภิสังขารดังที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ผู้ใดติดอยู่ในบุญ เช่นบุญกุศลอำนวยให้มีโภคะสมบัติมากๆมีเกียรติมียศ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็หลงอยู่ในเกียรติในยศหลงอยู่ในความร่ำรวย อันนั้น ไม่ คิดที่จะฝึกตน ให้ กิเลสมันน้อยเบาบางออกจากจิตใจ เช่นนี้นะ ไอ้ความร่ำรวยอันนั้นมันก็ก่อให้เกิดกิเลส ตัณหานานาประการขึ้นมา ดีไม่ดีมันพาให้ทำบาปกรรม บาปกรรมอันนั้นมันก็นำจิตวิญญาณอันนี้ไปสู่นรกอบายภูมิ เหตุฉะนั้น อภิสังขารมารท่านจึงว่าเป็นมารอันสำคัญ ควรพากันรู้ไว้ ควรพยายาม ละกิเลส ต่างๆอันมีในหัวใจนั่นนะ ให้มันเบาบางออกไปด้วยการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติ คือศีลสมาธิปัญญา นี้เท่านั้นแหละที่จะกำจัดกิเลสต่างๆหรือมาร ต่างๆออกไปจากจิตใจได้ ไม่มีธรรมอย่างอื่นไม่มี คาถาอาคม หรืออำนาจใดๆในโลกนี้ ที่จะมากำจัดกิเลสตัณหา นี่ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ ได้ไม่มีเลย ถ้ามีพระพุทธเจ้าก็คงนำมาแสดงไว้ แต่ในตำราท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อ พระองค์ใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ทรงเดินทางจาก เมือง เวสาลี พักไปโดยลำดับ เพื่อจะไปปรินิพพานในเมืองกุสินารา ในระหว่างทาง พระองค์ก็ทรงแสดง ธรรมเรื่องศีลสมาธิปัญญา อันเป็นอริยะเห็นว่า ให้ภิกษุ พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ไปโดยลำดับแสดงว่า พระองค์เจ้า ทรงแสดงเพื่อให้ คนทั้งหลายได้รู้ว่า ธรรมะที่จะมากำจัดกิเลส ให้หมดไปสิ้นไปจากจิตใจนี้ มีแต่ศีลสมาธิปัญญาเท่านี้เองหรือว่ามรรคมีองค์แปดนะ นอกจากนี้ไปแล้วไม่มี ถึงมีธรรมะอื่นก็เพียงแต่ ทำให้กิเลสมันบรรเทาเบาบางไป เท่านั้นเอง ให้พึงเข้าใจ เหตุนั้น นักปราชญ์ทั้งหลายท่านรู้ท่านเข้าใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว จึงตั้งใจ บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี้ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ด้วยดี เมื่อบำเพ็ญให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว มันก็กำจัดอาสวะกิเลส ให้น้อยเบาบางหมดไปสิ้นไป จากจิตใจนี้ ตามกำลังความสามารถ ที่จะบำเพ็ญให้ แก่กล้าขึ้นได้เท่าไร มันก็กำจัดกิเลสได้เท่านั้นแหละ เพราะว่า กิเลสก็มีสามกอง ข้อปฏิบัติที่กำจัดกิเลสก็มีสามข้อ เช่นราคะโทสะโมหะอันนี้ เป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งหลาย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นเครื่องกำจัดกิเลสสามประการนี้ ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไป จากจิตใจนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติไป ทำศีลให้บริสุทธิ์ให้ได้ อย่า เห็นผิดไปว่าเรื่องศีลไม่สำคัญเท่าไร เรื่องสมาธิเรื่องปัญญานั้นสำคัญอย่างนี้ ไปเห็นผิดอย่างนั้นไม่ถูก ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ถ้อยที่ถ้อยก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ให้คุณธรรมอันนี้มันมั่นคง มีกำลังเข้มแข็ง อย่างว่าศีลก็กำจัด ราคะโทสะโมหะอย่างหยาบ ให้บรรเทาเบาบางลงไป สมาธิก็เป็นเครื่องกำจัด ราคะโทสะโมหะอย่างกลาง ให้เบาบางลงให้สงบลง ยังเหลือตั้งแต่กิเลสอย่างละเอียดท่านเรียกว่าอุปธิ อันนี้เป็นหน้าที่ของปัญญา ปัญญาเมื่อเจริญให้มากอบรมให้มาก เกิดขึ้นแล้ว ย่อมขจัดกิเลสสามอย่างให้ หมดไปสิ้นไป กามาสวา อาสวะคือกาม หมายถึงกิเลสกามวัตถุกาม ภวาสวา อาสวะคือภพ นี่ทำลายภพ เสียได้ อวิชชาสวา อาสวะคืออวิชชาความไม่รู้ ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ นั่นแหละท่านเรียกว่าอวิชชา ถ้าไป ทำวิชาคือความรู้จริง ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ นี้ให้บังเกิดขึ้น แล้วอย่างนี้ก็จะ กำจัดอวิชชาความไม่รู้อริยสัจธรรมทั้งสี่นั้น ให้หมดไปสิ้นไปได้จริงๆ นี่เป็นอย่างนี้ คุณธรรมสามประการนี้นะ เป็นเครื่องกำจัดกิเลส เป็นชั้นๆไป กิเลสอย่างกลางนี่เราจะระงับได้ด้วยสมาธิภาวนา บัดนี้กิเลสอย่างละเอียดนั้นจะกำจัดได้ด้วยปัญญา ให้เข้าใจ เหมือนอย่างที่ โลกของเขานะ ไอ้ตาหนังธรรมดาเนี่ย เราจะมองดูเชื้อโรคในกายของคนนี้ไม่เห็นเลย เหตุนั้นผู้เขามีความคิดฉลาดเฉลียว เขาจึงสร้าง กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา เมื่อกล้องจุลทรรศน์นั้นส่องไป มันจะเห็นกิเลส มันจะเห็นตัวโรคภัย ไข้เจ็บนั้นปรากฏอยู่ในกล้องจุลทรรศน์ตัวใหญ่เบ้อเร่อประเดียว ตาหนังธรรมดานี่มองไม่เห็นเลย อันนี้เปรียบได้กับปัญญาอันละเอียดสุขุมนั่นแหละ เมื่อบำเพ็ญได้เกิดขึ้นแล้ว ก็สามารถมองเห็นกิเลส ตัวน้อยๆก็เห็นได้ชัดเลยไหม เห็นได้อย่างไม่มีเหลือหลอ อย่างนั้นท่านจึงเรียกว่า ปัญญานั้นเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด ให้หมดไปสิ้นไป จากกิตตสันดาน ดังแสดงมา